โซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับกับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพทย์ค่ะ แพทย์หญิงปรัชวีแสงชาติค่ะ และก็พบกับเฮาสองคนคู่มือนะคะจันทร์ถึงศุกร์หาโมงเคิงฮอดหกโมงแลงก่อนเคารพธงชาติ ช่องสามกดสามสิบสามค่ะ
มื้อนี้เบิ่งกันสดๆนะครับวันศุกร์โอ
โอ้้ยสด
เอากะมื้อนี้พิเศษครับพี่น้องครับ
ยืนมาล่ะคือเบิงพี่น้อง
บอกได้ครับเดี๋ยวว่าอย่าพลาด
อ่ะ ค่ะ
เพราะว่าผมว่า
อ่ะเดี๋ยวหมอแพทย์สิบอกก่อน
หลายคนอาจจะมีเฮาเฮาเคยพูดไปก่อนหน้านี้จักน้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องก็ค่อยเบิ่งนะครับ
อ่าเอาละมื้อนี้เขามีเรื่องอย่างก่อนเดี๋ยว
อ่า
ทุกคนสิได้หูเนาะว่า
งานดอกฝ้ายเมืองเลยที่เฮาเคยโปรโมทให้ไปเที่ยวกัน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นใกล้สิเริ่มเพิ่นก็เลยมีรำบวงสรวง
อ่ามื้อนี้เบิ่งบวงสรวงเนาะ
อ่า อ่า
ส่วนที่สองไอมีอีหยังเซอร์ไพรส์
ส่วนที่สองมีศิลปินพิเศษเป็นศิลปินในดวงใจของผมกับหมอแพทย์
สุดๆหมอแพทย์ตื่นจนสั่นแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาโชว์สดๆอยู่นี่เลยอ่า
ค่ะ แล้วช่วงสุดท้ายเฮาตื่นเต้นม่วนซื่นแล้วเดี๋ยวหมอแพทย์สิพาไปนอนค่ะ
ครับ ครับ
กินอีหยังละรับดี
อ่ะ
กินหยังละรับบ่ดี เดี๋ยวสิพาเห็ดเดี๋ยวสิพากิน
อ่าเป็นอาหารที่กินแล้วซอยให้นอนหลับ
อาหาร แมนค่ะโอ้
โอ้ดีครับพี่น้องหลายคนมีปัญหานอนบ่หลับนี่ครับ
แมนเอาละ
เพราะฉะนั้นการกินอาหารก็สำคัญ
แมนค่ะ
ไปเบิ่งงานดอกฝ้ายก่อนครับ
ป่าเข้าไปเมืองงานดอกไฟ
ครับครับ
อ่าช่วงนี้ภาคอีสานเขาจัดบุญหลายหม่องเด้อค่ะหลักอะหนึ่งในจุดเด่นสุดๆในช่วงนี้เลยคืออยู่จังหวัดเลยค่ะ
ครับ
งานดอกฝ้ายบานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการบวงสรวงกันเลยค่ะ
ครับ
กลุ่มนางรำที่แต่งกายด้วยชุดไทยสีชมพูตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนนะพี่น้องเด้อร่วมกันรำบวงสรวงอยู่เบื้องหน้าพระพุทธรูป พระบรมรูปร่อหาอย่างอ่อนช้อยงดงามก่อนที่จะเริ่มงานสำคัญเด้อไอก็คืองานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย
ครับ
ซึ่งปีนี้งานสิมีขึ้นแปดถึงสิบเจ็ด
ครับ
กุมภาพันธ์ปีนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ณบริเวณสนามหนาศาลากลางจังหวัดเลยมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
สำหรับพิธีบวงสรวงเนี่ยเป็นการปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โดนแต่ปูแต่ปูแล้วค่ะของชาวจังหวัดเลยตามความศรัทธาปีนี้จังหวัดเลยเนี่ยเพิ่นได้เน้นเอกลักษณ์วัฒนธรรมวิถีไทยเลยมีสามอันอ่ามีมีอย่างเช่นวัฒนธรรมสามผี
ครับ ครับ
มีผีตาโขนผีขนน้ำแล้วก็ผีบุ่งเต่า
ครับ
ก็ดึงซอบดึงเข้าสู่ซอฟต์พาวเวอร์ประจำจังหวัดเลยเลยล่ะค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นเนาะเพิ่นก็มีงานเป็นผ้าฝ้ายทอมือพื้นถิ่นนำมาออกแบบตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายให้ร่วมสมัยพร้อมค่ะแล้วก็นอกจากนั้นผลิตสินค้าชุมชนภายใต้แบรนด์ณเลยนะคะพร้อมจัดโชว์แสดงความเป็นพื้นถิ่นไทยเลยสู่สายตาประชาชน
ครับ
อ่าอ่านักท่องเที่ยวนี่มีทั้งไทยและก็ต่างประเทศนอกจากนั้นก็มีกิจกรรมอื่นๆไฮไลท์ประจำงานของวันที่แปดเนี่ยก็เป็นการชมขบวนวิถีถิ่นไทยเลยหกขบวนและพิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
งานสิเริ่มมืออื่น
ค่ะ
งานบวงสรวงเนี่ยเป็นการ เรียกว่าเป็นการโหมโรงก่อนเปิดนะครับเพิ่นบวงสรวง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวนี้ทางอีสานเวลาสิมีงานประจำจังหวัดใหญ่ๆนี่ก็มักสิมีล่ำบวงสรวงแบบนี้ขอน้แก่นก็จัดไงอุดรก็จัดไง
โอ ค่ะ
เมืองเลยเพิ่นก็จัดไงคือกันนะครับนี่เป็นเสน่ห์ผมคิดว่าอ้ายคิดว่าจังหวัดอื่นๆทางภาคอื่นบ่ใครมีแบบเฮานะ
จัดใหญ่ แม่นค่ะเพราะฉะนั้นคันไผใกล้มืออื่นงานเริ่ม
ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญจินตราพูนลาภผู้ที่ร้องเพลง
งานดอกฝ้ายเมืองเลยเพิ่นก็ไปลอง
เออ เพิ่นที่ไปร้องเพิ่นที่ไปร้องอยู่ในงานอันนี้เลยครับพี่น้องถ้าอยากไปฟังโตเป็นๆก็ต้องไปงานดอกไฟ
ก็ไปเบิง ค่ะ
เฮาก็บ่เคยไปได้ยินแต่
ค่ะ
ฮู้จักงานยอดเพลงนี่แหละหมอแพร
อายต้องไป
นะเดี๋ยว
ปีหน้าเด้อ
ปีหน้าเฮาสิไป
อ่า
อ่า
ไหนๆกันไหนๆเฮาก็อยู่กันมาสามเดือนแล้วอาย
ครับ ครับ
อายซอยฮ้องเพลงให้หมอแพรฟังจักเพลงม่วนๆเนี่ยได้บ่เอาแบบคือจังผู้เป่าดีดกีตาร์ให้ฟังจังสินะ
โอ้ได้ได้เพราะว่ามือนี้ คือไอ้มีกีตาร์ตัวหนึ่งเอาไว้ที่ช่องนี่ล่ะตัวน้อยๆ
ค่ะ
พอดีมือนี้มีศิลปินขวัญใจมากก็เลยเอ๊ะหมอแพทย์สิมาขอยลองก็เลยมาเดี๋ยวลองลองเอาสดๆเลยเอากีตาร์มาพร้อมเพราะว่า อ่า
สายก็บ่มี
ถือว่า เออ
สดปานใดคือเบิ่ง
เออ
สดแบบว่า
นี่แหละครับพี่น้อง
บ่มีสาย
<laughs> อ่ะ อ่าล่องล่องเบิงล่องเบิงแล้วล่องเบิง
สดซ้ำนี่ล่ะเอา
อ่า เพลงนี้เป็นเพลงที่เพลงหนึ่งที่ เพลงหนึ่งที่อ้ายมัก
ค่ะ
นะครับพยายามสิร้องให้ดีเวลาไปงานคาราโอเกะคนคอยร้องเพลง ตอนนี้มีเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
ที่ยังเกาะหนองหาน กับมักร้อง <laughs> เอ่อ ริมฝั่งหนองหาน
อ่าค่ะ
แต่ก่อนริมฝั่งหนองหานฮ้องเพลงนี้
ค่ะ
อ่าก็เลยสิร้องให้หมอแพรฟังนะครับเพลง นักร้องขวัญใจเฮานะครับอ่า
อ่า ถ้าเบิงเด้อพี่น้องหมอแพ้ก็ตื่นเต้นแล้วสิพี่น้องเพลงอีหยังถ้าเบิง สดเป็นสดเอาไอ้
คำสั้นๆที่ความยาวมัน บ่ถึงนาทีแต่ทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้สา เมายังออกมาหูโตบ่นอ เรื่องมือนี้อายสิบ่คิดต่อ แค่อยากขอให้เห็นแก่หาเก่า
ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนคนดีของอ้าย แต่กี้แต่ก่อนหากันสำใดอยากให้ลองตรองดูจักคราวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าว บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า อ้ายขอให้เจ้ากลับคำสา ลา
โอ
โอ้
ยขอบคุณครับพี่ใหม่ภิรมย์พร
้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ก็สิได้เสียงกับกีตาร์กับหายไปพอดี
ก็ยังว่าสด
โอ้ย เอาสดสด
บ่บ่เป็นอย่างหรอกครับเพราะว่า
โอ้ไปยังนะครับ ถือว่าเอาเสียงคนร้องเป็นหลัก
เนี่ย <laughs>
เพลงนี่จักปีมาแล้วครับ ไอ้กับข้ามศาลานี่
โอ้ประมาณห้าหกปีแล้วครับพี่
หาหกปีก่อนที่มาถึงผลงานล่าสุดถนนนักสู้เนาะ
ครับ แม่น ครับผม
ถามสั้นๆก่อนเพราะว่าพี่น้องเห็นไมค์ภิรมย์พรมาเป็นขวัญใจเรียกว่าขวัญใจผู้ใช้แรงงานขวัญใจนักสู้
ครับ ครับผม
ร้องเพลงมาจังไดจังไดมาเป็นนักร้องอาชีพแบบนี้
โอ้ยมันเรื่องมันยาวพี่
ครับเอาเอาสั้นๆเนี่ยว่า
เอาแค่บอกว่าง่ายๆเอาง่ายๆสั้นๆคือแบบตามฝันเจ้าของเนี่ยแหละมาจากอุดรธานี
อ่า
เขามาในกรุงเทพก็มาต่อสู้หลากหลายอาชีพลำบากครับ
โอ
ก็เล้ยว่าส่วนสิมายืนอยู่แกรมมี่นี่ถามว่าก็บ่เป็นเรื่องของบ่เป็นแกรมมี่เขาเลือกโดยบังเอิญหรอกครับ
ครับ
คือแค่มา เบิ่งนักร้องที่เขามาสกรีนเทสในแกรมมี่
อ๋อ
เห็นว่าพอดีคู่เพลงที่เขาจักกันมาพาบอกว่าพามาเบิ่งเขาตัวอย่างให้เทียมือหนึ่งข้างหน้าสิเดมาเทศน้ำเขาสิเดว่างโตถึก
ค่ะ
พอดีมาทานักร้องผู้หญิงเขาแต่งโตซ่าเขาเลยให้ผมเขาไปเทศขันเวลาครับ
อ่าครับ
ก็เลยได้รับเรื่องให้เป็นศิลปินในแกรมมี่นี่แหละ
บ่ได้เป็นนักร้องสายประกวดแบบว่าอยู่บ้านนอกประกวดจุดชนะชนะชนะบ่แม่น
บอครับ
ค่ะ
เคยประกวดอยู่กับสถานีวิทยุอยู่แถวอุดร
สมัยก่อนเนาะรุ่นคนรุ่นเฮาเนาะก็ประกวด
สมัยก่อน แม่นครับวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบครับ ผมประกวดหมอลำของไอพรศักดิ์ผมได้ที่หนึ่ง
โอ้นี่
อุ้ยบ่ธรรมดา
ชนะเลิศ
ไอ้พ่อจักเคยมาออกรายการตุ้มโฮมแล้วโอ้เล่ากะ
ครับ อืม
มาสอนนู่นสอนนี่
ครับ
อ่าอ่ะ
แล้วก็แล้วก็เรียกว่าหลังจากนั้นก็ชีวิตเหมือนกันนี่นะครับเดินตามฝันมา
อ่าครับอ่ะก่อนที่ได้คุยกับพี่ไมค์ภิรมย์พรเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างครับเฮ็ดเกษตรก็มีแต่เป็นนักธุรกิจใหญ่เฮ็ด
อืม อืมโอ้
เห็ด
ปลาแดก
ปลาแดกหมอแพทย์สิบอกเลยว่าแซ่บหลาย
กับอ่า
โอ้ขอบคุณ
อัน
เดี๋ยว
ครับ
นี้รีวิวของจริง
เดี๋ยวก็มาคุยกันครับพี่น้องช่วงนี้เบรกจะเข้านึงครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตุ้มโฮมนะคะหลักการหมอแพทย์กับเสียงสั่นตื่นเต้นอยู่กับนักร้องในดวงใจหมอแพทย์อีกแล้ว
ครับ เมื่อนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับตุ้มโฮมได้รับเกียรติจากศิลปินลูกอีสานคนบ้านใกล้ๆบ้านผมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมพ้นกระนวล
ครับ
ปีใหม่เพิ่นอยู่กลุ่มพะว่าปีเปิดเกิดอยู่หันเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับบ้านเกิดเพราะว่าปีอุดรธานีครับ
อ่าก็จะขึ้นมาถึงมือนี้ <coughs> เอาช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นไมค์ภิรมย์พรแล้วก็มาถึงมือนี้เนี่ยก็มีช่วงที่ มีผลงานชุกผลงานห่างมาจากหน่อยเฮ็ดอีอย่างแน่นอกจากเป็นนักร้องที่ผ่านมา
ก็ช่วง อ่าตอนนี้ผมกลับไปอยู่อุดรเลยครับพี่
ครับอยู่อุดร
ค่ะ
กลับไปอยู่อุดรแล้วก็ไปเนี่ยไปแต่ว่าก่อนกลับไปก็เคยก็วางแผนล่วงหน้ากันหลายปีแล้วล่ะ
อ่า
กับปลูกหลายอย่างเฮ็ดสวนคือจังพี่นี่ล่ะ
ไปเฮ็ดเกษตรอ่าไปเฮ็ดเกษตร
เกษตรกับสมผสมผสาน
ครับ
ค่ะ
มีบักม่วงน้ำดอกไม้กล้วย บักพร้าวน้ำหอม
ค่ะ
ทุเรียน อ่าแล้วก็โอ้หลายอย่างอยู่ครับ
ครับ
พืชผักสวนครัว
นี่เห็นรูป เห็นคลิปเพิ่นนี่ครับสวนเพิ่นเนี่ยครับบ่ธรรมดา
โอ้
ครับ
เพิ่นปลูกหลายก็อ้ายหมอแพทย์อ้ายปลูกยางละต้น
<laughs>
ยังละต้น <laughs>
สองต้น อินทผลัมก็ปลูกสี่ห้าต้น
อันนี้
บักผ้าน้ำหอมก็ปลูกสามสิบสี่สิบต้น
อันนี้ตั้งใจปลูกเป็น
แต่ว่านี่
ครับครับ
ธุรกิจ
เป็นร้อย
ครับ
เป็นร้อยแต่ว่าทุเรียนสู่สงสัยสู่อ้ายบ่ได้
เออ นะ
คาดว่า
เพิ่นปลูกปลูกเป็นหลายร้อย
นั่นนั่น
แฟนครับผมปลูกไปทั้งหมดสามร้อยครับสามร้อยต้นครับ
เหลืออยู่แค่ต้น
รอดอยู่ประมาณหลักสิบครับ
<laughs> เห็นบ่
กระสิบกว่าต้นครับ
ทุเรียนมันเป็น ทุเรียนมันเป็นพืชปราบเซียนแต่ว่าเฮาต้องบ่ยอมแพ้
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่ใหม่ครับ
พอดีผมพอดีเลยนั่งคุยก่อนสิของห้องส่งได้ความรู้จากพี่กิติรัตน์ตำเส้น
ครับ เดี๋ยวต้องไปลอกแลกเปลี่ยนกัน
ครับผม
ไปเยี่ยมไปไปยามหน้าอ้าย
ครับ ครับไป
อ้ายก็ดีไปยามสวนใหม่นะครับ
โอ้ดีเลยครับขอบคุณครับลงหนาสิไปหาแน่นอน
อยู่ขอนแก่นกับอุดรบ่ไกลกัน
งานครับ
อันนี้เป็นงานหนึ่งเรื่องเกษตร
ค่ะ
ครับ
แล้วการเรื่องป่าล่ามันมาจากไหนจึงขายดีป่านนี้ครับ
ครับ โอ้ ผมตอนแรกเขามากรุงเทพแล้วตอนพอช่วงมีเวลา
ครับ
ค่ะ
ไอ้ตอนทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ทางไหนก็ได้บอกว่าช่วงไหนว่างเขาบอกคืออยากพัฒนาปลาร้าอีสานเนาะนี่
ครับ
ให้เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนเนาะคนในสังคมเมืองเขาอาจจะบ่กล้ากินปลาร้าเพราะถือว่าเป็นโอ้เขาสิมองว่ามันอาจจะบ่สะอาดบ่
ครับ แมน
บ่สุก
ปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าต่อไปนี้สิเฮ็ดจังใดเฮ็ดให้ปลาร้าเฮานี่ได้รับการล้อมยับยอมรับ ทั้งสังคมในเมืองกรุงแล้วก็ทั้งต่างประเทศ
ค่ะ
ให้คนมีความมั่นใจในการ
กินปลาร้า
บริโภคก็คือต้องเฮ็ดสุกสะอาด
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ปลอดภัยครับก็เลยมาคิดคนต้มทดลองลองผิดลองถือลองผิดต้มมาโอ้โหอดตาลับครับตอนนอนพี่เท่ทิ้งแล้วก็มีเท่โอ้โหจน
ครับ
ได้
โอ้หลายปีครับกว่าสิมาถึงป่านนี้ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นสูตรที่ บอกเลยว่าร้านตำบักหุ่งอยู่ยโสใส่หลายร้านอีหลีเว้าอีหลี
เอาสิ
ครับ
ไม่หรือว่าหมอแพทย์
ค่ะ
เขาบ่เคยคิดว่า รายการโทรทัศน์นี่ไม่สปอตขายปลาร้า มันได้เกิดมันเกิดขึ้นแล้วใครที่คิดแม่นบ่ล่ะ
ครับผม แม่นครับผมแม่นครับ
ไม่ว่าธรรมดาเด้
สปอตขายปลาร้าทุก
ครับ
ค่ะ
มื้อเต็มไปหมดเลยตะกี้มันไผที่มีปลาแดกไงล่ะเอาปลาแดกบ้านเฮา
ครับ อ่ะ
ปลาแหลก
แม่น
เอิ้นปลาแดก
ปลาแหลก
ประเด็นประเด็นครับ
อ่ะ อันนี้ก็เรื่องนึงซึ่งประสบความสำเร็จก็ยินดีนำหลายๆครับเรื่องพวกนี้นะ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพี่ขอบคุณครับ
แล้วก็เรื่องครอบครัวเห็นว่าส่งลูกไปอยู่แคนาดา
ครับ ครับผม ลูกสาวอยู่สามคนอยู่หุ่นเบิดเลยครับ
จังไดคือจะได้ไปไกลเถอะครับ
ก็ตอนแรกเนาะครับเนาะลูกสาวสองคนเขาก็เรียนอยู่เมืองไทยก็เรียนโรงเรียนปกตินี่แหละครับแต่ในกรุงเทพก็เลยบอกว่าเออแบบพอช่วงหนึ่งเขาเรียนเขาช่วงเขาขึ้นมสามเขาสิจบแล้วก็เลยบอกเขาไปหาเรียนพิเศษก็เลยจักไปได้คู่แนแนวเรื่องของเขาไปเรียนภาษาเนาะ
ครับ อ่า นะครับ
บอกว่าทำไมไม่ให้คุณพ่อส่งไปเรียนต่างประเทศอยากไปประเทศโน้นประเทศนี้ไหม
สงสัย
จะเลยตัดสินใจกันสองพี่น้องไปเรียนแค่ด่าก็เลยส่งไปครับนั่นแหละ
อาจารย์คิดว่า
กัดฟันครับกัดฟัน
อาจารย์คิดว่าคุณพ่อรวยมั้ง
พอมีเงิน พอ
บ่
ก็
มีเงิน
บ่
เลยบอกว่า
บ่บ่มีหรอกครับแต่ว่าบอกเลยว่า
ให้ ให้พ่อส่งไปรวดว่าซั่น
กัดฟันครับ
อ่าเอาละ
คือแบบตัดสินใจเพราะว่าเรื่องการศึกษาเนาะครับ
เออครับ
เขาเห็น
กับตาที่บ่ผิดดอกครับ
ครับก็เลยว่าคือว่าสมัยตอนเขาเป็นเด็กน้อยเป็น
ค่ะ
เบื้องหนังเบื้องหนังเวลาเห็นโอ้หนังเบื้องหนังไทยบอกมีโอ้ลูกไปเรียนต่างประเทศเวลา
อ่า อืม
จบประมาพอแม่ภาคภูมิใจเนาะเขาก็คิดคือยังนั่งแค่ในหนังครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยไปไปไปยุวันเนี่ยคิดว่าเขาจะกลับมาป่ะนี่บ่มาแล้วครับ
ผมมาเลยแต่งงานอยู่พุ่นมีหลาน
แต่งงาน
แม่น
อยู่พุ่น
ได้หลานเรียบร้อย
ครับผม
โอ้ก็เป็นชีวิตอีกด้านหนึ่งนะครับจากเรียกว่าจากดินสู้ดาว
ครับครับ ครับผม
จากอุ่มว่าปีมีลูกมีหลานอยู่แคนาดาโอ้
พูดเลย หลานหน่อยโอ้
แม่นครับนี่ครับหลานครับ
เนี่ยครับหลานน้อยโอ้
ครับ
เป็นตลกเนาะนี่เนาะ
ตาคุณตาคือที่ฮักเนาะครับฮักคักหลงเลย
ครับ หลงครับหลงเลยนะครับตอนนี้บอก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 ซื่อๆเลยครับ
อ่า ครับ
พี่ฮักหลายก็ลูกครับ
โอ้
ฮักหลาน
ลูกฮักปันใดหลานฮักหลายก็หันอยู่แล้ว
นี่ นี่จะพยายามเขาอีกมือใดนี่
เดือนมีนานี่ครับพี่ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเดินทางครับ
มีหน้านี่พยายามอีก อ่ะ เอาละตัดมาสู่ตอนนี้หมอแพทย์
ครับ
มีผลงานเพลงใหม่ออกมา
ครับผม
กับบ่ทิ้งแนวเก่าหมายถึงว่าเป็นขวัญใจของนักสู้
ค่ะ
ครับ
ขวัญใจของผู้ใช้แรงงานขวัญใจของคนสู้ชีวิตทั้งหลาย
ครับผม ครับผม
ถนนนักสู้
ครับผมครับพี่
มันมาจากไหนครับเพลงสุดท้ายนี่เพลงล่าสุดเนี่ย
ค่ะก็ได้คนแต่งกับคำสาราเป็นคนแต่งเมื่อกี้นะครับ
อันที่ผมลองเมื่อกี้เนี่ยนะ
แม่นครับคนแต่งเดียวกันครับ คือโปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์ก็สองหมื่นหกพันไมล์
ยอด
ค่ะ
เอ้ยสองหมื่นหกพันไมล์คือสองหมื่นหกพันชั่วโมงที่ทำงานร่วมกับแกมีมาก็เลยว่าเป็นโปรเจกต์นี้ก็ทยอยออกมาเป็นอ่าเป็นซิงเกิลซึ่งเป็นผมก็เลยว่าเอ้ย
ครับ
ลองเดียวมันมาหลายแล้วก็เลยว่าหาน้องๆใน
ครับ
บริษัทที่แบบอาจจะเป็นคนละแนวมาจอยกันครับก็เลยเลือกของไททศมิตร
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าเพื่อเขาเป็นวงล็อกเพื่อชีวิตมามา featuring กันครับ
เออมันต้องมีจุดคลิกอย่างไรสักอย่างจะเป็นไทโทสมิธมันบ่ล่ะวงในแกมีเป็นสิบสิบเป็นร้อยๆนี่มันมาเป็นไทโทสมิธ
ครับ ครับผม อ่า ครับ เพราะว่าเห็นโปรไฟล์ของไททศมิตรเขาเราเขาเป็น นักร้องของนักดนตรีที่มีการร้องเพลงที่เหมือนกับสะท้อนถึงสังคมเหมือนกัน
อ๋อแมนแมนแมน
เป็นเพื่อชีวิต ผมว่าก็เลยว่าเอ๊ะก็น่าสิเข้ากันดี
เลือกเข้ากันดีเนี่ยครับเรื่องเนี่ยจอที่เห็นอยู่นี่เป็นการถ่าย
ครับก็เลย ครับ
เอ็ม วี
ค่ะ
ครับผม
พระเอก เอ็ม วี นี่เป็นนักมวย
รถ รถถังครับรถถังจิตเมืองนนท์ครับ
อ่า เป็นหยังจึงเลือกรถถังอ่ะ
คือทั้งผู้กำกับแล้วก็ production ทั้งบริษัทไปสอบถามว่าเออชีวิตนักมวยเนาะก็เลยว่าจะเห็นเรื่องนี้เป็นชีวิตของนักมวยก็เลือกรถถังก็เลยไปสอบถามเขาว่าจริงความเป็นมาเขาก็สู่ชีวิตลำบากมากขึ้นกัน
ครับ โอ้แม่นครับผมก็เคยรู้จัก
ครับก็กว่าสิมาได้แชมป์ได้เป็น
ครับ
นักมวยที่มีชื่อเสียงสมือนี่เขาว่าเขาก็ไต่เต้ามาลำบาก
ครับ
ก็เลยต้องเลือกรถถังมาแสดงเพื่อเป็นตัวแทนนี่ครับ เยาวชนหรือว่านักต่อสู้หลายๆคนโดยเฉพาะที่เป็นอาชีพนักมวยคือกันกับรถถังก็ได้
ครับ
อ่าแล้วก็แต่ว่าจริงกับภาพร่วมแล้วก็อยากจะบอกว่าเพลงถนนนักสู้นี่ สร้างพลังบวกให้กับคนที่กำลังเดินทางตามหาความสำเร็จให้เจ้าของผมว่าเป็นพลังบวกที่ดีครับพี่
ไอ้นึกถึงพี่น้องครับ
ค่ะ
ผมว่าเบิ่งเบิ่ง เอ็ม วี ของพี่ไม้นี่ เหนื่อยไหมคนดีก็ดี
ครับครับผม
ยาใจคนจนก็ดีเขาเบิ่งนี่ในฐานะเป็นเขาเป็นคนบ้านนอกมาอยู่กรุงเทพมาทำงานแบบนี้นะบางที่น้ำตามันที่ไหลนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าโอ้ชีวิตเท่ากับบ่ต่างกันสมัยเฮาเขามาอยู่
ครับ ครับ
ทุกๆอย่างๆได้กรุงเทพเนาะพี่ใหม่เนาะ
ครับผมครับแมนครับพี่
อ่ะให้โชว์เพลงถนนนักสู้ครับหมอแพทย์มอบเวทีให้กับพี่ใหม่ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาอยู่กลาง
แนมทางชีวิตที่ย่างมาจากมือวานมันเป็นมือวานที่แสนไกล มือนี้ชีวิตกันยังแนมหาจุดหมายเมื่อยังบ่ตายก็ต้องฝัน ถึงสิเคยจมเคยล้มบ่มีคนสมยางมีความผิดหวังนั่งอยู่ข้างๆในมือนั้น ถึงมันสิมีปัญหาเที่ยวเข้ามาถามข่าวแต่ว่าเฮาก็ยังยืนยัน สู้ให้สมศักดิ์ศรีฝันให้สมศักดิ์ศรีมีคำว่าได้ดีเป็นเดิมพัน เจ็บให้สมศักดิ์ศรีล้มให้สมศักดิ์ศรีสักวันต้องได้ดีเป็นรางวัล ถนนมีไว้ให้ย่าง ทางมีไว้ให้ไป ยังสู้บ่เคยถอดใจยังสู้ต่อไป ถนนนักสู้ บอกเคยคิดจะโทษฟ้าโทษชะตาโตเฮาบอกมีคือเขาเฮาก็ยังสู้ไปรายวัน ได้เกิดเป็นคนศาสตร์หนึ่งบ่ได้ย่านอันใดบอกกับใจว่ายังยืนยัน สู้ให้สมศักดิ์ศรีฝันให้สมศักดิ์ศรีมีคำว่าได้ดีเป็นเดิมพัน เจ็บให้สมศักดิ์ศรีล้มให้สมศักดิ์ศรีสักวันต้องได้ดีเป็นรางวัล ถนนมีไว้ให้ย่าง ทางมีไว้ให้ไป ยังสู้บ่เคยถอดใจยังสู้ต่อไป ถนนนักสู้
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมนะครับโอ้ช่วงที่แล้วนี่พี่น้องผมว่า
ม่วน
ฟังเพลงเอามวลก็ได้เอาสาระก็ได้
แม่นค่ะ
นะครับเพราะว่าตัวอย่างชีวิตของพี่ไมค์ ภิรมย์พรเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการเป็นนักสู้นะครับ
แม่น
ถนนนักสู้ ล่มอย่างมีศักดิ์ศรีสู้อย่างมีศักดิ์ศรี สิได้รางวัลความสำเร็จ
สิได้ดีเป็นเดิมพัน โอ้หมอแพทย์แบบ
อ่าความ
ความหมายความหมายดีแฮงเอามาอ้ายหมอแพทย์สิพาแต่งยังกินข้าวแลงพาข้าวก่อนนอน
สุดยอด ครับครับ อ่า
อ่า มันมีอาหารที่ช่วยนอนหลับได้ไหมบ่
<laughs> ครับมา
และมันมีหลายๆคนมีปัญหาเรื่องการนอนติดยานอนหลับต่างๆเนาะ
ครับ
เอาละ อ่า เฮามาเริ่มที่นมก่อนดีกว่า
อ่านมอ่า
อ่า นมเนาะ จริงๆอ่ะ มันจะมีคนหมอแพทย์บ่ฮู้ว่าเว้าได้บ่อ้าย
อ่า
หมอแพทย์สิว่าหมวดเครื่องดื่มก่อนมีสามข้อเท่านั้นหมวดเครื่องดื่มเนี่ยมันจะมีความเข้าใจว่าดื่มแอลอ่ะดื่มแอลกอฮอล์ได้บ่
ครับ เออ เออ
ให้หลับดีมันหลับดีแต่มันหลับบ่ลึก
หลับบ่ลึกแล้วก็จะมีผลด้านอื่นน่ะสมมุตินะเป็นผลอ่า
บ่อ่ามันเฮ็ดให้สมองเสื่อมในอนาคตบ่ควรกินหมอแพทย์บ่สามารถเอาออกโทรทัศน์ได้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีกว่านั้นคือนม
ครับ อ่า อ่า
นมมีกรดอะมิโนทริปโตเฟนพี่น้องซึ่งตัวนี้มันจะเอาไปสร้างเป็นเมลาโทนินในในร่างกายนั่นเป็นว่าไอ้ในหนังอะนะดื่มนมอุ่นๆก่อนนอนนี่ล่ะค่ะเป็นเหตุผลว่ามันสร้างเป็นกรดอะมิโนทริปโตเฟน
ครับ อ๋อ อ่า ครับ
แล้วก็เอาไปเป็นเมลาโทนินนอนหลับดี
ครับ
นมควรจะเป็นนมจืดอย่าเป็นนมหวานเด้อพี่น้อง
อ่าครับ
เพราะว่าขั้นกินของหวานกินแนวหวานๆแห้งหลับบ่ดี
ผู้ใดแพ้นมงัวก็กินนมพวกไอ้นมถั่วนมหยังก็ได้
อัลมอนด์นมถั่วเหลืองก็ได้นมพิทาชิโอก็ได้ค่ะโอเคอันนี้นมงัว
อ่าครับ บ่มีปัญหา
รสจืดแนวกิน
จะน่ากิน
สมมติไอ้สมมติว่ามีข้าวต้มไอ้ข้าวก็ต้มไข่
มื้อแลง อ่า
กับข้าวกะเพราไอ้สิเลือกอีหยังท่านกินหลับดี
เอากันพวกนี้แหละ
ถูกต้อง
เพราะอันนี้มันมีความเผ็ดความหยังมันอาจจะทำให้มันร่างกายมันรับยาก
ไอ้เอิญว่าหมอกิติเลยดีกว่า บอกแล้วว่าเราว่าเราเป็นหมอกิติยังวะ
<laughs> ครับ
อ่าถูกต้องเลยค่ะการที่เขากินเผ็ดเผ็ดมันรบกวนการนอนบางคนไอ้เขาเรียกว่า
ครับ
กรดไหลย้อนขึ้นบางคนฝันร้ายได้ไอ้อีหลีได้เนี่ยเพราะฉะนั้นกินแนวมันย่อยง่ายคือไข่เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายแล้วก็ไอ้ฮูบาวาข้าวกล้องมีเหตุผลได้ที่เอามาเนี่ย
ครับอ่า อ่า อืม
ข้าวกล้องเนี่ยโดยเฉพาะข้าวกล้องงอกเคยได้ยินคำว่ากาบาไหม
ครับ อ่า
มันมีสารที่เฮ็ดให้ซอยผ่อนคลายที่เอิ้นว่ากาบาในข้าวกล้องงอกด้วยนะ
อ่า อ้ายเพิ่งซื้อมาจากงานเกษตรแฟร์
นั่นเห็นบ่
อ่าจากของสกลดังๆนะ
ค่ะเห็นบ่มันมีประโยชน์กับสมองเฮ็ดให้ผ่อนคลายและหลับสบายเห็นบ่คันเลือกสองอันนี้ข้าวแลงก็กินแนวบ่เผ็ด
ครับ อืม
กินข้าวกล้องแห้งดี
ครับ
อ่ะผลไม้สองจานนี้ ไอ้ว่าอันใด
ไอ้นี่ไอ้กินประจำนี่
ไอ้ว่าอันใดหลับดีไอ้ทายมาก่อนอันนี้ถูกต้อง
นี่ อันนี้ อ่ากล้วยหอม
เอิ้นว่าหมอกิติดีกว่ายังวะ
อ่า
นะคะ
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับพี่น้องผมห่วงผมเอง
อ่าไอ้กิติแล้วหูเรื่องสุขภาพหลายๆบอกเลยอันนี้กล้วยมีกรดอะมิโนทริปโตเฟนคือกันมันมีงานวิจัย
<laughs> ครับ ครับ อืม
กล้วยบักนัดหรือสับปะรดนะบักนัดคือสับปะรดเนาะแล้วก็ส้มสามอย่างสามอาหารนี่สามผลไม้นี่
อืม ครับ
เพิ่มกรดอะมิโนทริปโตเฟนไปสร้างเป็นเมลาโทนินได้ในร่างกายเฮ็ดให้หลับดีได้พี่น้อง
อืม พูดถึงว่าสับปะรดนี่มันก็จะมีเอนไซม์บางอย่างที่ซอยย่อยพวกโปรตีนน้ำ
แมน แมนค่ะ
อ่ามันก็จะยิ่งดีไปอีก
แมนเนาะอันนี้หมอแพทย์บอกข่าวๆ
โอ้ครับ เอาแล้วมีถั่วน้ำ
มีอีกอันนึงถั่วได้ถ้วยถั่วมาหันเนี่ยนะคะถั่วเนี่ยเป็นกรดอะมิโนอ่ามีมีสารแมกนีเซียม
ครับ อ่า
แมกนีเซียม
แล้วก็ได้โปรตีนพร้อม
โปรตีนซอยผ่อนคลายแล้วหลับดีบางคนเนี่ยแล้วก็มันมันเอามันเอาไปซอยให้หลับดีการกินบางคนน่ะคุณหมอเขาแนะนำเลยเด้ให้ไปเคี้ยวถั่วก่อนนอนบางหมอก็บอกหนึ่งช้อนโต๊ะบางหมอก็บอกหนึ่งกรัมแต่ในความเห็นหมอแพทย์นะคะถ้ายำได้แล้วท้องบ่อืดกินได้นะก่อนนอนแต่ถ้าท้องอืดอาจจะต้องเว้นสักหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนในถั่ว
ครับ อืม อืม อืม
ยำบ่ได้บ่มีแขวเท่าแล้ว กินเป็นน้ำนมอัลมอนด์นมถั่วกะแทนได้
อืม
นะคะเนาะเพราะว่ามันถั่วน่ะดีแต่ยันยำบ่ได้
เอ่อย้ำอีกทีหนึ่งบางคือมันก็จะมีคำแนะนำที่เขาอ่านเจอทั่วๆไปนะหมอแพทย์ที่ว่าเอากินไวน์สักแก้วนึง
ค่ะ ค่ะ
อ่าให้หลับดีหรือ
อ่า
กินแอลกอฮอล์นี่ มันก็อาจจะถูกอยู่เป็นบ่แต่ว่ามันก็ดีที่ว่าเนี่ยมันบ่หลับลึก
ใช่ มันหลับได้แต่หลับไม่ลึกและใน
หลับไม่ลึก
ในระยะยาวถ้าเฮาใส่วิธีนี้ในการหลับไปเรื่อยๆคือแอดดื่ม
อาจจะติด
มันสิติดแล้วก็
อาจจะติด
ทำให้เป็นโรคสมองเสื่อมได้
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ใครก็ไม่อยากกินขอ่งแบบเนี้ยก็กินอย่างที่หมอแพรเอามาโชว์อยู่นี่ด้วยครับ
ใช ใช่ แมนค่ะเนาะกะ
อ่า อันนี้อันนี้บอแมนได้นี่อันนี้เอามาเป็นตัวเปรียบเทียบซื้อเออ
อ่าให้เลือกให้ให้มาสู่กันไงเป็นศึกชนไงศึกชนอ่าแต่ว่าหมอแพทย์ว่ามีแอลกอฮอล์มาชนนม
อ่าสู้กัน อ่า ครับ
บ่อยากเอาออกโทรทัศน์นั่นเองนะคะ
อ่าครับพี่น้องนี่เป็นสาระโอ้มือนี่ รายการของเฮามีทั้งสาระนอนหลับดีมีทั้งได้เจอกับศิลปินที่หลายคนคิดฮอดเพิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีงานดอกฝ้ายอ่า
ที่ไม่ เออ งานดอกฝ้ายไปเที่ยวด้วยครับอย่าลืม
ค่ะ อ่า
อ่ามือนี่ เสื้อนี่
มือนี่
พี่น้องอยากได้หลายแต่ละมือแต่ละมือก็ต้องถามเบื้องมือได้คลิปเจ้าของสิได้ออก
ส่งคลิปมากันเยอะเยอะ เออก็มีคนเร่งเนาะอ่ะมือนี้มีอ่ะมาจากจังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือเฮาได้ป่ะนี่เด็กชายภูมิระพีพงตันหรือน้ององศาเดี๋ยวเฮาไปฟังกันว่าน่ารักปานใด
ครับ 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 จากเชียงใหม่ครับ
ค่ะ
ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมสั่นและตะตุบตุบเฮามาตุ้มโฮมชมอากาศมาที่แห่งอีสานมาสู่และมาล้อหุ้มคุยกัน
โอ้ย
โอ้
มาท่อนไม้ไอ้มาท่อนไม้ ผ่านผ่านผ่าน
เออ เป็นท่อนใหม่
เนื้อไม้ ยาวด้วย
เออไม่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
คลิปที่มาเอาแค่มาโซเลย
มาโซเลมาล้อมวงอ่ะอันนี้
นะอันนี้เอาตั้งกระตุ้มตุ้ม
อ่ะตุ้มตุ้มพูนเด้อไอ้ให้จักตัว
สุดยอดกับตัวเดียวคือเขามาละ
ไอ้ให้จักตัวกระตัว
ของดีมีรัก
ของดีมีหน่อย
ของดีมีคุณค่าของดีมีหน่อย
<laughs> เอาละ
เออ
น้ององศากระถาอยู่บ้านเดี๋ยวคุณลุงกิติเดี๋ยวส่งเสือไปให้เด้อค่ะ
อ่า ย้ำอีกที่หนึ่งนะครับนอกจากคลิปที่เขา บอกให้ส่งมาเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใดเป็นวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
เป็นที่มีผลิตภัณฑ์จากงานเฮ็ดทำมือเจ้าของงานศิลปหัตถกรรมจังเสือพวกแบบนี้
ค่ะ
อยากให้ผมใส่หมอแพทย์ใส่ออกรายการให้พี่น้องได้หูจัก กระทรงเขามาแนะนำเขามานะครับเอาสิโปรโมทให้งานโอท็อปของพี่น้องงานวิสาหกิจชุมชนของพี่น้องให้ไปที่หูจัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขายดีไปทั่วประเทศทั่วโลกครับพี่น้องครับร่วมทั้งพวกสินค้าเกษตรด้วยนะถ้ามันแซ
ค่ะ แมนสินค้าเก่ษตร
บๆมีของเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
ให้ส่งมา
จริงๆหรือมีงานก็ได้เด้เนาะมีวัฒนธรรมที่เขาอาจจะยังมันเคยเห็น
ครับ ครับ
ค่ะกับส่งมาบอกกันได้นำค่ะ
ครับ อ่าทั้งหมดนี้ก็คือรายการตุ้มโฮมของเฮ้านะครับมื้อนี้วันศุกร์
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์บ่มีรายการนะครับพี่น้องอย่ามาเปิด
เปิดเกอร์
เกิดเด้อเจอกันไหมพ้อกันไหม
วันจันทร์
วันจันทร์ครับพี่น้องมื้อนี้ขอบคุณทุกคนทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปตีละไปละตุ้มโฮม ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน